สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกับ teacher น้อยนะคะ ในวิชา Home Economics ค่ะ เรายังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ เรื่องหนูทำความสะอาดค่ะ การทำความสะอาดบ้านนะคะ เรามาดูว่ามีขั้นตอนไหนอะไรบ้างนะคะ ขั้นที่หนึ่ง ปัดกวาดหยากไย่นะคะ ไม้กวาดหยากไย่จะมีด้ามที่ยาวนะคะ โดยใช้ปัดทำความสะอาดบนพื้นเพดานสูงๆนะคะ ขั้นที่สอง ปัดฝุ่นละอองก็คือเราใช้ไม้ขนไก่ ปัดฝุ่นละอองตามชั้นหนังสือ ชั้นวางสิ่งของหรือแม้แต่ทีวีนะคะ และขั้นที่สามก็คือการกวาดพื้น โดยกวาดรวมๆกันนะคะ แล้วก็กองไว้นะคะ ขั้นที่สี่เมื่อเรากวาดฝุ่นกองรวมกันอยู่แล้วเราก็ใช้ที่ตักขยะหรือนะคะโกยผงและนะคะโกยผงเพื่อเอาไปทิ้งถังขยะนะคะ ขั้นสุดท้ายก็คือขั้นที่ห้าเมื่อเรากวาดสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ไม้ถูพื้น โดยใช้ไม้ถูพื้นที่มีผ้าถูพื้นเนี่ยชุบน้ำนะคะ แล้วก็บิดหมาดๆน้ำยาถูพื้นเทใส่ด้วยนะคะนะคะเพื่อบิดหมาดๆแล้วก็ถูพื้นโดยถูพื้นข้างใน ถูถอยหลังมาเรื่อยๆจนถูออกมาด้านนอกนะคะ ทีนี้เรามาดูการทำความสะอาดห้องเรียน การทำความสะอาดห้องเรียนมีขั้นตอนยังไงบ้างนะขั้นที่หนึ่งทำความสะอาดบนกระดานก็คือใช้แปรงลบกระดานนะคะลบกระดานที่ teacher ขีดเขียนไว้นะคะหรือที่ยังไม่ได้ลบนะคะ ขั้นที่สองใช้ไม้ขนไก่เนี่ยปัดฝุ่นที่โต๊ะ ชั้นหนังสือและที่หน้าต่างนะคะ ริมหน้าต่างก็จะมีฝุ่นนะคะ นักเรียนก็ต้องเอาไม้ขนไก่เนี่ยปัดกวาดนะคะ ขั้นที่สามยกเก้าอี้ขึ้นวางบนโต๊ะก่อนที่เราจะกวาดพื้น เราก็ต้องยกเก้าอี้ขึ้นไว้บนโต๊ะทุกตัวนะคะ และขั้นที่สี่เมื่อเรายกเก้าอี้ขึ้นไว้หมดแล้ว เราก็เริ่มกวาดพื้นห้องให้สะอาดนะคะ ทีนี้ต่อมาขั้นที่ห้า ถูพื้นห้องให้สะอาดเราก็ใช้ไม้ถูพื้นเนี่ยค่ะชุบน้ำแล้วก็ถูห้องโดยถูจากข้างในออกมาข้างนอกถอยหลังมาเรื่อยๆขั้นที่หกนะคะ เมื่อเราถูพื้นห้องแล้วเรารอให้ห้องแห้งก่อนแล้วเราค่อยยกเก้าอี้ลงจากโต๊ะนะคะ แล้วก็จัดโต๊ะให้เป็นระเบียบ ขั้นที่ เจ็ดคือขั้นสุดท้ายก็คือนำขยะไปเททิ้งให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราต่อมาการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม นะคะหรือการนำมาใช้ซ้ำก็คือนำมาใช้ใหม่นั่นเองนะคะเรามาดูอย่างเช่น น้ำจากการซักผ้าหรือถูพื้นครั้งสุดท้ายนะคะ ก็คือน้ำนะคะจากการซักผ้าหรือถูพื้นครั้งสุดท้ายเนี่ยน้ำในถังเนี่ยไม่เททิ้งเราก็ มามาเทหรือมารดน้ำใต้ต้นไม้นั่นเองนะคะ ปกติแล้วนะคะการซักผ้าหรือ การซักผ้าถูพื้นเนี่ย เราจะเททิ้งไปเลยใช่ไหมคะน้ำหนึ่งน้ำสอง เราจะเททิ้งฉะนั้นน้ำสุดท้ายนะคะก็คือแทนที่เราจะเททิ้งเราก็นำมารดต้นไม้นะคะลักษณะแบบนี้ก็คือการนำมาใช้ซ้ำนะคะ ทีนี้มาดูประโยชน์จากการทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนนะคะประโยชน์ยังไง นะคะเรามาดูก็คือเป็นทักษะการวางแผนก็คือเราจะต้องวางแผนว่าเราจะทำอะไรก่อนเราต้องเก็บกวาดก่อนเราต้องไม้กวาดหยากไย่ก่อนอะไรเงี้ยเราต้องวางแผนในการทำความสะอาด อันต่อมาทักษะการตัดสินใจจะทำให้ตัดสินใจได้ว่า เราเนี่ยจะทำความสะอาดอะไรก่อนเราจะต้องตัดสินใจหรือทำยังไงให้ห้องสะอาดทำยังไงให้บ้านสะอาดนะคะ อันที่สามก็คือฝึกการใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดก็คือควรใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดให้ถูกต้องถูกวิธีนะคะและไม่ใช้ผิดวัตถุประสงค์นะ ทีนี้เรามาดูนะคะ การทำความสะอาดบ้านและห้องเรียนเนี่ยจะทำเป็นยังไงเมื่อเราทำความสะอาดแล้วนะคะก็คือปลอดภัยจากเชื้อโรคนะคะ เมื่อบ้านสะอาดห้องเรียนสะอาด นะคะก็จะไม่มีฝุ่นปราศจากเชื้อโรคนะคะ ทำให้ร่างกายแข็งแรงก็คือการทำความสะอาดห้องเรียนหรือที่บ้าน ทำให้เราเคลื่อนไหวร่างกาย ในการทำความทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ และสุดท้ายก็คือป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ นะคะจากการทำความสะอาดบ้านจัดเก็บ ข้าวของให้เข้าที่วางให้เป็นระเบียบสามารถป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ทีนี้นักเรียนดูตามภาพ เมื่อบ้านสะอาดแล้วเราก็จะปลอดภัยจากเชื้อโรคและฝุ่นละออง ฉะนั้นเด็กๆอย่าละเลยการทำความสะอาดบ้านนะคะ ควรทำทุกวันนะคะ ทำเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ ถ้าบ้านสะอาดแล้วนะคะ บ้านก็จะน่าอยู่ คนไปไหนมาไหนหรือมีแขกมาที่บ้านนะคะ เมื่อเราไปเจอบ้านเราสะอาดน่าอยู่ เขาก็จะชมเราก็ได้ แต่ถ้ามาเจอบ้านเรารกสกปรก เขาก็จะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมเธอไม่ทำงานบ้านหรือ ทำไม่กวาดบ้านหรือทำไมเธอบ้านรกสกปรกจังเลยอย่างนี้นะคะ ถ้าบ้านรกและสกปรกเป็นสิ่งที่น่าอายนะคะ อา teacher ขอจบเพียง นำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย